พี่ชายเอ็นดูน้องหนักมาก โมเมนต์น่ารักน้องโนล่าและน้องบรู๊คลิน สัมพันธ์พ่อแม่ส่งต่อถึงลูก แม้ในงานจะแซ่บเป๊ะยืนหนึ่งสุดมั่น ชีวิตจริงซุปตาร์แม่ลูกหนึ่งเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ ก็มีแต่โมเมนต์น่ารักสุดละมุนกับน้องโนล่า ลูกสาวสุดเลิฟ ถ้าเขาโตขึ้นเราจะเป็นคุณแม่ที่หวงน้องไหม เจนนี่ตอบว่าไม่หวงหรอกค่ะ ก็เป็นเพื่อนกัน เพราะจะบอกโนล่าเสมอว่าโนล่าเราเป็นเพื่อนกันนะลูก บอกลูกตลอดอย่าเพิ่งโตนะ เขาก็บอกว่าหมามีแต่หนูโตแล้วนะคะ หนูสี่ขวบ หนูโตแล้ว เจนก็บอกว่าแต่หนูยังไม่ได้โตเป็นสาวที่อยู่กับเพื่อนใช่ไหมลูก เขาบอกว่าไม่ หนูยังอยากนอนกับมามีอยู่ จะนอนกับมามีตลอดไป เราเป็น best friend ไงมามี เราก็ใจชื้นค่ะ ถามว่าจุดเริ่มต้นมาจากไหน เจนนี่ตอบว่าจริงๆก็นานมาแล้ว แปดเก้า ปี เป็นช่วงที่เจนรู้สึกว่าจะทำยังไงดีกับชีวิตที่มัน down มัน fail เหมือนหาอะไรที่มันยึดเหนี่ยวความรู้สึกไม่ได้เลย ความรู้สึกนี้ใครก็ช่วยไม่ได้เลย นอกจากตัวเราเองถามว่าแสดงว่านั่นคือจุดที่พลิกผันที่สุดในชีวิตของเจนนี่เลย เจนนี่ตอบว่าเจนก็ไม่คิดว่าเจนจะล้มหรือจะรู้สึกแบบนี้ หรือจะเจอวันแบบนี้ เป็นวันที่เรามึนเลย เราจะไปขวาหรือจะไปซ้าย เจนไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย เราไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตจริงๆ แล้วเจนไม่เคยแสดงออกเวลามีข่าว เจนไม่เคยออกมาแถลง เจนไม่พูด เจนไม่ร้องไห้ เพราะกำลังมึนอยู่ เหมือนเวลาคนเสียใจมากๆ น้ำตาสักหยดก็ไม่มี เพราะมันเหมือนกับช็อก ได้อะไรจากแค่การสวดมนต์สติ อย่างน้อยเจนก็รู้แล้วว่า อย่างน้อยเจนต้องเข้มแข็ง หัวใจเราต้องแข็งแรงที่สุดเท่าที่จะแข็งแรงได้ เพราะถ้าเจนยังจับจุดและยังหาความแข็งแรงไม่ได้ ใครก็พยุงเราไม่ได้ เจนอยากให้รู้ว่าชีวิตมันมีหวัง มันมีทางสว่างทุกเส้นทาง มันอยู่ที่ว่าเราจะมองยังไง อยู่ที่ว่าเรารักตัวเองมากแค่ไหน รักแม่มากแค่ไหน เรารู้สึกว่าอย่าทำร้ายหัวใจตัวเอง ครั้งแรกที่ลุกขึ้นมาได้ เจนพูดกับหัวใจตัวเองว่า เจนขอโทษ ขอโทษที่ผ่านมาทำให้หัวใจตัวเองเจ็บต่อไป นี่เจนจะไม่ทำให้หัวใจตัวเองเจ็บอีกแล้ว ไม่มีผู้ชายคนไหนที่รักเรามากกว่าตัวเราเอง เจนแค่อยากจะบอกผู้หญิงทุกคนว่าการที่เรารักตัวเราเอง รักหัวใจตัวเองมากที่สุดแล้วเราก็จะสวยค่ะ